Erich Mendelsohn Erich Mendelsohn เกิดมาเพื่อเป็นชาวยิวในครอบครัวเอเลนสไตน์ อาชีพสถาปัตย์ของเขา ในปาเลสไตน์ เมดิสันได้สร้างอาคารที่มีชื่อเสียงหลายแห่ง เช่น วิสแมนเฮาส์ และห้องปฏิบัติการสามแห่งที่วิสแมนอินสติติวตอฟไซเอนซ์ นี่คือตัวอย่างของงานสถาปัตยกรรมที่ Erich Mendelsohn ได้ออกแบบ คือโรงงานเก่าสแตนเบิร์กเฮอร์แมน ซึ่งเป็นอาคารอุตสาหกรรมแนวแสดงออก เป็นหนึ่งในการออกแบบที่สำคัญที่สุดของ Erich Mendelsohn ตัวอย่างงานสถาปัตยกรรมต่อมาคือ ตึกไครสเลอร์ เป็นอาคารที่มีชื่อเสียงอีกแห่งในนครนิวยอร์ก ด้วยอาคารตกแต่งตามสถาปัตยกรรมอาร์ตเดโค ตั้งอยู่ด้านตะวันออกของเกาะแมนฮัตตัน ตัวอย่างงานสถาปัตยกรรมสุดท้ายที่พวกเราจะนำเสนอนะคะ คือศาลาดาลาวอร์ ที่สร้างขึ้นในปีพศสองสี่เจ็ดแปด ต่อมาในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า อัฒจันทร์ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาได้ถูกทำลายลงโดยลมแรงจากพายุยูนิส